ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะเรียนสุเมธาพิชัยรัตน์แล้วก็คุณศศิพรปานิกบุตรสวัสดีค่ะคุณศศิพรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุมิทาค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ 11 นาฬิกาโดยประมาณ ก็รายการนี้ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะกิจกรรมความเคลื่อนไหวหรือผลสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะจากแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะคุณศศิพรก็จะพบว่าท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแล้วก็เรื่องของดินโดยเฉพาะเรื่องของดินเนี่ยค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของดินก็มีความสำคัญมากๆแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือในปีนี้เป็นปีดินสากลค่ะ
ค่ะ ค่ะก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้รับรางวัลเรื่องดิน
อืม
ด้วยนะคะจาก
ค่ะ
ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติว่าพระองค์ท่านทำเกี่ยวกับงานพัฒนาเรื่องดินมาอย่างต่อเนื่องที่เห็นก็คือแกล้งดินนะคะในเรื่องของดินเปรี้ยวค่ะ
อืม ค่ะ
ดินดานโดยใช้หญ้าแฝกนะคะหรือดินเสื่อมโทรมต่างๆนะคะก็ผลสำเร็จเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เกษตรกรหรือชาวบ้านหรือนักวิชาการก็นำไปขยายผลแล้วก็ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีสามารถปลูกพืชผัก
ค่ะ
ได้
ค่ะ
เป็นอย่างดี
ค่ะนะคะแล้วก็กิจกรรมในเนื่องในโอกาสปีดินสากลเนี่ยก็มีตลอดทั้งปีเลยนะคะทางเรียนเองก็มีโอกาสได้ไปเรียนสนทนากับคุณอภิชาติจงสกุลนะคะท่านเป็นอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะก็เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้ท่านอธิบดีช่วยเล่าถึงสถานการณ์ของปัญหาดินในประเทศไทยตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ ครับสำหรับประเทศไทยเรามีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ320กว่าล้านไร่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรอยู่ประมาณ 150-160 ล้านไร่นะครับ เมื่อมองภาพรวมของสถานการณ์ของดินในประเทศไทยในวันนี้เนี่ยก็คงจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคนะครับอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาเป็นที่สูงเพราะฉะนั้น พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยปัญหาก็คือการดินที่มีการชะล้างพังทลายค่อนข้างสูงนะครับถ้ายิ่งพื้นที่ที่มีการบุกรุกทำลายป่ามากๆก็จะมีการชะล้างพังทลายค่อนข้างมากนะครับพอถัดลงมาเนี่ยก็คงจะเป็นในเขตพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเขตชลประทานนะโดยเฉพาะเขตชลประทานเจ้าพระยาแล้วก็ในพื้นที่ที่เขตชลประทานเหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ย ดินส่วนใหญ่จะเป็นที่นานะครับแล้วก็พอขอบออกไปเนี่ยจะเป็นดินที่มีพื้นที่ที่ เหนือสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ก็คือทำนาในที่ลุ่มแล้วก็มีการปลูกพืชไร่ดินที่ทำนาเนี่ยมีการใช้เงินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปีนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษมาเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆตลอดถ้าไม่มีการบำรุงนะครับแล้วก็ดินที่สูงขึ้นมาก็มีการใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรแทบทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นดินในพื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์นะขาดอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ ซึ่งเป็นดินที่ใช้ปลูกข้าวเนี่ยนะคะ
ซึ่งใช้ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ใช้ดินเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีการใส่ปุ๋ยมากขึ้นมากขึ้นถ้าไม่มีวิธีการที่จะดูแลบำรุงรักษาดินตรงนั้นให้มีสภาพที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น
อืม ค่ะ
ในภาคอีสานเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ดินจะเป็นเนื้อดินเป็นทรายนะครับแล้วก็ปัญหาก็คือพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นทะเลเก่านะครับแล้วก็มีการยกตัวสูงขึ้นเป็นที่ราบสูงแต่ว่าปัญหาสำคัญคือมีแหล่งที่เป็นเกลือดั้งเดิมเนี่ยอยู่ใต้ดินน้ำในดินเนี่ยจะ
อืม
ละลายเอาเกลือขึ้นมาบนหน้าดินทำให้เกิดการแพร่กระจายของดินเค็มมากยิ่งขึ้น ปัญหาก็คือ เมื่อดินเป็นดินเค็ม ชาวบ้าน เกษตรกรก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้
ค่ะ
และแถมยังดินเป็นทรายอีก
อืม
แต่ว่าภาคอีสานเนี่ยมีการใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าวมากที่สุดนะครับในประเทศไทยปลูกข้าวทั้งหมดประมาณ60กว่าล้านไร่ภาคอีสานมากกว่า 50% นะครับที่ปลูกข้าวแต่ว่าดินภาคอีสานมีทั้งเป็นดินเค็มมีทั้งดินที่เป็นดินทรายขาดแคลนน้ำเพราะฉะนั้นผลผลิตข้าวในภาคอีสานเนี่ยจึงค่อนข้างต่ำนะครับนั่นคือปัญหาเรื่องของดินที่เป็นดินทรายเป็นดินเค็มในภาคอีสานส่วนภาคใต้นะฮะในเขตคาบสมุทรไปเนี่ยตรงกลางจะเป็นภูเขาเป็นแกนแล้วก็จะมีที่ลาดลุ่มลงไปสู่ทะเลเพราะฉะนั้นปัญหาในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของดินเปรี้ยวบางส่วนซึ่งเป็นขอบเขตชายทะเลนะฮะซึ่งมีน้ำท่วมขังเมื่อมีการระบายน้ำหรือทำคันกั้นน้ำดินที่มีสารกำมะถันสูงเนี่ยก็จะทำให้เกิด
อืม ค่ะ
กรดซัลฟูริกนะฮะกรดกำมะถันทำให้ดินกลายเป็นดินเปรี้ยวแล้วก็ดินบางส่วนก็เป็นดินทรายเป็นดินชายหาดดินสันทรายแล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นภูเขา ก็จะมีการชะล้างพังทลายเช่นกัน นะครับเพราะว่า ลุ่มน้ำในเขตภาคใต้เนี่ยค่อนข้างสั้นเมื่อถ้าฝนตกมาในช่วงฤดูฝนเนี่ยภาคใต้ฝนตกชุกมากก็จะมีการชะล้างพังทลายแล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันอย่างรุนแรงแต่ว่าน้ำจะลงทะเลไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหายืดเยื้อเรื่องน้ำท่วมมากนักแต่ว่าความรุนแรงก็จะสูงขึ้นนะครับนั้นสรุปโดยภาพรวมเนี่ยดินในประเทศไทยมันมีดินปัญหาอยู่หลายชนิดทั้งดินเปรี้ยวดินเค็มดินขาดอินทรีย์วัตถุดินที่มีการชะล้างพังทลายในเขตภาคตะวันตกเองถ้าจะแยกออกไปเนี่ยก็จะเจอว่าเป็นดินปัญหาดินตื้นนะฮะดินเป็นกรวดดินเป็นลูกรัง
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้การใช้ประโยชน์ทางการเกษตรก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับนี่คือภาพรวมของสถานการณ์ดินของประเทศไทย
ค่ะฟังดูแล้วปัญหาเยอะมากๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อการพัฒนาหรือว่าการจัดการปัญหาดินเนี่ยมีอย่างไรบ้างอยากให้ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ ในเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยได้เสด็จเยี่ยมราษฎรที่ส่วนมากก็คือเกษตรกร แล้วก็ทรงรับทราบถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำก็จะทรง หาทางในการที่จะหาแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อจะนำน้ำมาใช้ในการเกษตรให้กับราษฎรเหล่านั้นแต่ปัญหาที่ควบคู่กับเรื่องของน้ำคือปัญหาของดินอย่างที่พูดถึงสถานการณ์ให้ฟังนะครับภาคเหนือดินเป็นอย่างไรนะครับพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชดำริให้ทำการศึกษาว่า
ค่ะ
ดินแต่ละประเภทที่มีปัญหาเหล่านั้นจะแก้อย่างไรนะครับเมื่อ ทางนักวิชาการหรือกรมพัฒนาที่ดินเรามีการศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องต่างๆว่าจะแก้ดินชนิดนี้อย่างไรอย่างไรนะครับแล้วก็กราบบังคมทูลพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็จะให้ทำเป็นตำราสำหรับการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้นำเอาผลการศึกษาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปแก้ให้กับราษฎรในภาคเหนือปัญหาเรื่องของดินที่มีการชะล้างพังทลายสูงนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของพวกเราอย่างมากก็คือท่านส่งไปค้น หนังสือค้นเอกสารแล้วก็ทรงทราบว่าหญ้าแฝกเนี่ย
ค่ะ
เป็นพืชที่มหัศจรรย์มากที่มีรากอย่างลึกแล้วก็มีความหนาแน่นของรากเนี่ยมากที่จะจับยึดดินไว้ที่สำคัญคือหญ้าแฝกไม่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดเพราะฉะนั้นเมื่อปลูกไปแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเป็นวัชพืชเพราะฉะนั้นเมื่อปลูกเป็นแถวนะก็จะเหมือนกับเป็นคันดินที่จะป้องกันการชะล้างพังทลายได้อย่างดีแถมประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นช่วยรักษาความชื้นทำให้ดินมีความโปร่งมีความร่วนซุยขึ้นนะครับมหัศจรรย์มากที่ทรงคิดในเรื่องของ
ค่ะ
การหาพืชที่มีประโยชน์แล้วมาแก้ไขปัญหาให้ดินได้อย่างดี
ค่ะ
ในภาคอีสานปัญหาดินเค็มก็คงจะต้องอาศัยเรื่องของน้ำเรื่องของ การใช้ พวก ปุ๋ยหมักหรือพวกปุ๋ยคอกต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในการที่จะทำให้ดินมีประโยชน์มากขึ้นนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการ
ค่ะ
ปรับเรื่องของพืชที่มีความเค็มเอาไปปลูกนำนะครับให้เกิดความชุ่มชื้นขึ้นมาถ้าดินแห้งด้านบนแห้งเนี่ยน้ำใต้ดินจะขึ้นมา บนผิวดินได้ง่ายแล้วก็จะละลายเกลือขึ้นมาแต่ถ้าเรามีการปลูกต้นไม้คลุมดินให้มากเนี่ยเกลือก็จะขึ้นมาได้ยากเพราะฉะนั้นนั่นคือประโยชน์ในการที่จะดูแลเรื่องของดินเค็ม นะครับแล้วก็การใช้ปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในเรื่องของการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับในภาคกลางก็เช่นกันนะครับการใช้พืชที่เป็นปุ๋ยโดยธรรมชาตินะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นแนวทางในการป้องกันเรื่องของความเสื่อมโทรมของดินเราต้องลดการใช้สารเคมีนะครับเพื่อลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในภาคตะวันตกเองนะเรื่องของหญ้าแฝกนะไม่ว่าจะเป็นแถวราชบุรีโครงการที่เขาชะงุ้มเองก็เป็นตัวอย่างที่ใช้แฝกสร้างดินการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกนะครับจากบ่อลูกรังกลายเป็นป่าทึบ
ค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก
ที่อุดมสมบูรณ์ได้ขึ้นมาก็ด้วยพระปรีชาญาณของพระองค์นะครับในภาคใต้เองเรื่องของดินเปรี้ยวก็ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวอย่างสูงที่ทรง
ค่ะ
หาแนวทางในการที่จะแก้ไขดินเปรี้ยวนะอย่างเช่นการทำโครงการแกล้งดินที่จังหวัดนราธิวาสนะครับดินท่านพระองค์ท่านให้ลองศึกษาว่า เมื่อมันเป็นดินเปรี้ยวเนี่ยมันจะถึงจุดเปรี้ยวสุดที่ตรงไหนนะฮะท่านก็ทรงบอกว่าให้แกล้งดินก็คือทำให้ดินแห้งดินเปียกสลับกันแล้วความเป็นกรดมันก็จะเร่งเหมือนกับเร่งปฏิกิริยาให้เกิดเร็วขึ้นความเป็นกรดมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งพืชอะไรก็ปลูกไม่ขึ้นนะหญ้ายังแทบไม่ขึ้นเลยในดินเหล่านี้จากนั้นทรงรับสั่งให้
ค่ะ ค่ะ
ไปศึกษาที่ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะที่จะทำให้ดินที่มันมีปัญหามากๆเหล่านั้นเนี่ยสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมนะนั่นคือโครงการแกล้งดินซึ่งเป็นตัวอย่างในการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวแล้วก็ทรงรับสั่งให้ขยายผลจากการศึกษาตรงนี้เอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ในนราธิวาสในภาคใต้หรือแม้กระทั่งภาคกลางบางส่วนนะฮะแถวรังสิตนครนายกก็เป็นแหล่งที่มีพื้นที่ดินเปรี้ยวก็ได้องค์ความรู้จากเรื่องของการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวมาทำทั่วประเทศนะครับก็ต้องถือว่าพระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาญาณมีพระปรีชาสามารถอย่างสูงนะครับแล้วก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ศึกษาเรื่องดินนะครับสิ่งที่พระองค์ศึกษาไม่ใช่เพราะพระองค์ท่านอยากรู้อย่างเดียวแต่ว่าเมื่อได้ผลแล้วเนี่ยเอาไปช่วยคนยากคนจนนะครับนั่นคือที่มาที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาตินะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
International Society of Soil Science ได้ถวายรางวัลเหรียญสดุดีพระเกียรติชื่อว่า Humanitarian Soil Scientist นะฮะหรือแปลเป็นไทยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมที่ทรงศึกษาเรื่องดินเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านดินแต่ว่าศึกษาแล้วท่านเอาไปช่วยคนยากคนจนช่วยราษฎรผู้ยากไร้ต่างๆให้ประกอบอาชีพได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วจากองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง มีพระราชดำริเนี่ยนะคะ ในทางปฏิบัติในทางขยายผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะกระจายไปครอบคลุมทั่วทั้งประเทศหรือยัง
ครับ ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้น้อมนำพระราชดำริในทางแก้ไขปัญหาดินเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็นำไปขยายผลในพื้นที่ที่มีปัญหาต่างๆตามที่ทรงมีรับสั่งให้ใช้เป็นแนวทางนะครับที่ทรงตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหลายก็คือศึกษาปัญหาว่าจะแก้อย่างไรนะครับจะพัฒนาอย่างไรที่ชื่อว่าศูนย์ศึกษาก็คือแหล่งรวมในการศึกษาว่าจะพัฒนาอย่างไรจึงได้ผลนะฮะทั้ง6ศูนย์ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นการศึกษาตามภูมิสังคมเมื่อได้ผลออกมาแล้วเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินได้น้อมนำ ผลที่ได้จากการศึกษาที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริริเริ่มเนี่ยเอาไปขยายผลนะครับแต่ต้องเรียนว่าพื้นที่การเกษตร 150 ถึง 160 ล้านไร่ปัญหาเนี่ยมีเกือบทุกภูมิภาคของประเทศเพราะฉะนั้นทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็พยายามเร่งในการที่จะขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยไปสู่พื้นที่ต่างๆเหล่านั้นแต่ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะมีองค์ความรู้อย่างไรไม่ว่ากรมพัฒนาที่ดินจะขยายผลอย่างไรถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ร่วมมือก็คงไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ทรงรับสั่งว่า ต้องเป็นการระเบิดจากข้างในเป็นความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วเขาต้องพร้อมที่จะพัฒนานั้นสิ่งที่ทางกรมพัฒนาที่ดินดำเนินการนอกจากองค์ความรู้ต่างๆเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกรเพื่อจะก้าวไปสู่การพัฒนานั้นด้วย
ค่ะทราบว่าปีนี้เป็นปีดินสากลอยากจะให้ท่านอธิบดีช่วยเล่าให้ฟังนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราได้ดำเนินการหรือว่าเข้าร่วมในปีดินสากลนี้ยังไงบ้างคะ
ครับบันนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี 2545 นะครับทางสหภาพวิทยาศาสตร์ดินเพื่อนานาชาติเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม สภาดินสภา นักเรื่องของ Soil Congress นะฮะ ไปทุก 4 ปีนะครับแล้วก็หมุนเวียนเป็นเจ้าภาพกระจายไปทั่วโลกนะครับปี 2545 ประเทศไทยมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็ในการจัดครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการเชิญนักวิทยาศาสตร์ดินจากทั่วโลกนะครับที่มีชื่อเสียงมา บรรยายมานำเสนอผลงานทางวิชาการต่างๆมาแลกเปลี่ยนนะมาสร้างเครือข่ายในเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางดินกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติในงานการประชุมครั้งนั้นนะครับซึ่งเป็นถึงพระปรีชาสามารถ ที่พระองค์ท่านทรงดำเนินการในเรื่องของดิน ผู้ที่มาชมนิทรรศการซึ่งมีชาวต่างชาตินักวิทยาศาสตร์ต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเนี่ย ได้เห็นและชื่นชมในพระปรีชาสามารถของพระองค์นะครับแล้วก็ศรัทธาว่าในโลกนี้มีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวที่ ศึกษาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้ทราบว่าสิ่งที่พระองค์ทำนั้นเพื่อไปช่วยชาวบ้านช่วยคนยากคนจนให้สามารถที่จะประกอบอาชีพได้มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะฮะก็ พวกทางสหภาพวิทยาศาสตร์ดินเนี่ยก็เลย มีแนวคิดว่า อยากจะสดุดีเทิดพระเกียรติพระองค์นะครับในปี 2555 วันที่ 16 เมษายนนะครับก็ได้ขอ เข้าเฝ้าถวายเหรียญสดุดีเทิดพระเกียรติ Humanitarian Soil Scientist ที่โรงพยาบาลศิริราช นะแล้วก็ได้กราบ ทูลบังทูลคงคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตว่าจะขอให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นวันดินโลกนะครับหลังจากนั้นมาทางกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินแล้วก็ทางองค์การ อาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติก็ได้ขับเคลื่อนนะครับนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของ FAO นะที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบเห็นพ้องด้วยกันนะครับว่าจะให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลกแล้วก็ทำเรื่องเสนอไปยัง สหประชาชาตินะครับใน เดือนธันวาคม 2556 นะครับ วันที่ 22 ธันวาคม 2556 ทางที่ประชุมใหญ่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในการประชุมครั้งที่ 68 ได้มีมติ ให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลกโดยความเห็นพ้องต้องกันของสมาชิกสหประชาชาติมากกว่า 200 ประเทศนะครับแล้วก็ให้ประกาศว่าปี 2558 หรือ 2015 เป็นปีดินสากลด้วยนะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองวันที่ 5 ธันวาคมปี 2557 เป็นครั้งแรกที่มีการเฉลิมฉลองวันดินโลกอย่างเป็นทางการนะหลายประเทศก็ได้มีจัดพิธีเฉลิมฉลองตรงนี้แล้วก็ที่ ประเทศไทยที่กรมพัฒนาที่ดินก็ได้จัดเฉลิมฉลองวันดินโลกด้วยเช่นกันและก็เป็นการประกาศ Kick Off นะเป็นการเริ่มต้นของปีดินสากล 2015 พร้อมกันกับทางที่กรุงโรมที่สำนักงานใหญ่ FAO และที่นิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติในปีวันที่ 5 ธันวาคม 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราช มีพระราช ทรงโปรดเกล้าให้พระองค์ภานะครับพระองค์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์ ไปร่วมพิธีเปิด นะครับฉลองวันดินโลกและ Kick Off ปีดินสากลที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กนะฮะแล้วก็ทรงได้กล่าวสุนทรพจน์กล่าว speech ชื่อ Healthy Soil for Healthy Life ในที่ประชุมใหญ่ ที่มีการเฉลิมฉลองครั้งนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเองนอกจากเราร่วมพิธีวันดินโลกเมื่อวัน 5 ธันวาคม 57 เป็นครั้งแรกแล้วแต่ต่อไปจะจัดทุกปีนะครับ ร่วมในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเช่นกัน ในปีนี้ทางกรมพัฒนาที่ดินก็จัดกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อเฉลิมฉลองร่วมเฉลิมฉลองปีดินสากลมาตลอดทั้งปีโดยเริ่มต้นจาก Kick Off เมื่อ 5 ธันวาคม 2557 มีการจัดอบรมในกลุ่มอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับนำผู้แทนเกษตรกรมาอบรมในเรื่องของการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการสร้างเครือข่ายหมอดินอาสาที่ประเทศไทยเราทำได้อย่างสำเร็จนะฮะแล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างสูงนะครับเราก็นำ ผู้แทนเกษตรกรเหล่านั้น มาศึกษาวิธีการแล้วก็กลับไปเพื่อพัฒนาที่บ้านเขานะครับมีการ จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ดิน ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับที่เชียงใหม่ที่อุบลราชธานีที่จังหวัดราชบุรีที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งจะเป็นการแสดงเรื่องของความเป็นมาของดินในแต่ละพื้นที่นะครับมีดินลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรรูปหน้าตัดของดินการกำเนิดของดินเป็นอย่างไร องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินที่จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ดินปกติเรามีที่กรมพัฒนาที่ดินในส่วนกลางนะฮะปีนี้ได้ทำกระจายออกไปในภูมิภาคต่างๆให้นักศึกษาชาวบ้านคนทั่วไปนะครับได้เข้ามาศึกษาเรื่องดินอย่างน่าสนใจนะครับมีการจัดการประชุม ระดับชาติเรื่องดินที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อเดือนเมษายนนะครับแล้วก็มีการจัดบรรยายพิเศษทุกเดือนเดือนละครั้ง นะครับ12 ครั้งด้วยกันซึ่งจะเป็นการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับองค์ความรู้เรื่องของดินเรื่องของกรมพัฒนาที่ดินที่เราทำงานต่างๆนะทั้งงานพระราชดำริงานอะไรต่างๆเพื่อให้ ได้รับรู้นะแล้วก็จะพิมพ์รวมเล่มนะครับมีการจัด ประชุมใหญ่ มีการจัดประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษนะครับให้นักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศมาเขียนสุนทรพจน์แล้วก็มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ Healthy Soil for Healthy Life นะครับซึ่งได้ตัดสินรางวัลไปแล้วแล้วก็จะได้เข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลในการประชุมวิชาการนานาชาติที่จังหวัดชะอำในเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็มีการจัด ประกวดภาพยนตร์สารคดีสั้นเรื่อง พ่อของภูมิพลังแห่งแผ่นดิน นะครับซึ่งก็มีผู้ที่สนใจจัดทำเข้ามาประกวดนะตอนนี้ก็ได้รางวัลชนะเลิศก็จะเข้ารับรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตน์เช่นกันในวันที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับการจัดประชุมที่ถือว่าเป็นการจัดประชุมที่ใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือปีนี้ทางกรมพัฒนาที่ดินเป็นเจ้าภาพจัด International Soil Conference ในหัวข้อ Sustainable Uses of Soil in Harmony with Food Security ก็คือการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืนในแนวทางที่สอดคล้องกับความมั่นคงทางอาหารนะครับเราก็จะเชิญนักวิทยาศาสตร์ดินจากทั่วโลกมาร่วมประชุมนะครับอย่างน้อยวันนี้มี 36 ประเทศนะครับเป็นชาวต่างชาติเกือบ 100 ท่านมานำเสนอ มาร่วมประชุมนะครับแลกเปลี่ยนแล้วเราตั้งเป้าว่าจะสร้าง เครือข่าย ในเรื่องของความรู้เรื่องดินกับนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเหล่านั้นให้กว้างขวางไปนะครับนั่นก็คงเป็นภาพรวมในเรื่องของการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองปีดินสากลของกรมพัฒนาที่ดินครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านอธิบดีช่วยบอกถึงความคาดหวัง สิ่งที่เราต้องการจะเห็น ปัญหาดินในประเทศไทยเนี่ยว่าอยากจะให้ไปในทิศทางไหนยังไงคะ
ครับจากปัญหาเรื่องดินที่ได้เรียนให้ทราบในช่วงต้นนั้นก็คงจะเห็นถึงความสำคัญนะครับว่าการทำการเกษตรบ้านเราเป็นประเทศเกษตรกรรม ทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำคือปัจจัยการผลิตที่สำคัญนะครับเรื่องของทรัพยากรน้ำก็ขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศนะครับน้ำมาก ฝนมากหรือฝนน้อยนะตรงนั้นค่อนข้าง ควบคุมลำบากแต่ว่าก็จะมีการหาแหล่งกักเก็บที่จะเก็บน้ำให้มากขึ้นดินเองถ้าเรามีการจัดการที่ดีดินจะเป็นตัวช่วยดูดซับน้ำเก็บน้ำไว้ในดินนะครับดินจะไม่แห้งอย่างน้อยถึงไม่มีน้ำในบ่อในสระแต่น้ำในดินถ้ามีเนี่ยก็ยังพืชก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของ การที่จะเก็บน้ำในดินเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดิน นะครับความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ย วันนี้พี่น้องเกษตรกรต้องใช้ปุ๋ยเคมีต้องใช้เงินต้นทุนมากมายนะมากกว่า 20% ของต้นทุนคือเรื่องของการใช้สารเคมีกรมพัฒนาที่ดินเร่งในการที่จะ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเรามีการจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ 88 แห่งทั่วประเทศในปี 2558 นะครับธนาคารแห่งนี้จะให้เกษตรกรเอาวัตถุดิบเข้ามา ให้กับฝากไว้กับธนาคารแล้วเบิกกลับไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานน้ำหมักชีวภาพหรือเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดเอาไปใช้เพื่อการปรับปรุงบำรุงดินท่านจะลดการใช้ สารเคมีลง ท่านสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตได้อย่างดีแล้วก็เพิ่มความยั่งยืนในการที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินทรัพยากรดินเป็นสิ่งสำคัญที่ พี่น้องเกษตรกรต้องหวงแหนนะครับท่านต้องดูแล ไม่ใช่ว่าดิน จะปล่อยทิ้งไว้อย่างไรก็ได้แม่พระธรณีผู้คุ้มครองดินจะช่วยท่านนะท่านเคารพแม่พระธรณีโดยการปรับปรุงบำรุงดินดูแลดิน ท่านจะได้รับประโยชน์คืนกลับไปมากมายมหาศาลพี่น้องเกษตรกรต้องรักทรัพยากรดินแล้วท่านจะมีชีวิตที่มีความสุขครับ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณอภิชาติจงสกุลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณศศิพรคะที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินคุณอภิชาติจงสกุลนะคะก็เล่ารายละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรม เนื่องในโอกาสปีดินสากลเนี่ยค่ะทราบว่าคุณศศิพรเองก็มีโอกาสได้เข้าร่วมในกิจกรรมมากมายเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของสำนักงานกปรนะคะไปเป็นกรรมการตัดสินการประกวดภาพยนตร์สารคดีสั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีชื่อว่าพลังแห่งแผ่นดินนะคะก็เป็นเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ส่งผลงานการทำสารคดีสั้นเข้ามาประกวดนะคะก็ได้ตัดสินไปแล้วแล้วก็จะมีการฉายให้กับ
อืม ค่ะ อืม
ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ชมกันด้วยนะคะให้พระสมเด็จพระเทพรัตน์ได้ทอดพระเนตรด้วยนะคะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ทราบว่าค่ะ
ก็เป็นเรื่องหนังสั้นเป็นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชุด
อืม
การแก้ไขปัญหาเรื่องดินแล้วก็เป็นเรื่องของ โครงการศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนไปดูแล้วก็จะเห็นถึงความซาบซึ้งในบรรยากาศของภาพยนตร์สั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งประชาชนสามารถที่จะติดตามชมได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวหลังจากทอดพระเนตรแล้วเนี่ยเขาคงเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็สื่อต่างๆต่อไปนะคะค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วกิจกรรมก็ยังมีต่อเนื่องอย่างเช่นวันพรุ่งนี้ก็จะมีสัมมนาเรื่องของวันดินโลกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วรู้สึกเขาจะมีประกวดสุนทรพจน์ด้วยนะคะเป็นภาคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องดินเด็กจะเก่งมากนะคะเยาวชนไทยเก่งมาก
อืมค่ะ ค่ะ
ร้อยเรียงเรื่องการพัฒนาดินตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นภาคภาษาอังกฤษ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงท้ายรายการค่ะคุณศศิพรคุณผู้ฟังที่ต้องการอยากจะได้หนังสือนะคะเป็นหนังสือเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ตามแนวพระราชดำรินะคะเป็นผลงานของท่านองคมนตรีนายอำพลเสนาณรงค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับแนวพระดำริเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้ในหนังสือนะคะแล้วก็มีตัวอย่างในที่ต่างๆที่ท่านทั้งไปบรรยายแล้วท่านเก็บข้อมูลนะคะก็มารวบรวมไว้ในหนังสือฉบับนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าท่านผู้ฟังสนใจก็สามารถเขียน
ลงทะเบียน
ขอความลงทะเบียนนะคะมาทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ รายการตามเส้นทาง
รายการค่ะ
ประโยชน์สุขปวงประชานะคะอยากเรียนคุณผู้ฟังค่ะว่าภายในหนังสือนี้พิมพ์4สี
ค่ะ
สวยงามแล้วก็เป็นกระดาษอาร์ตมันด้วยนะคะ
ค่ะ
ควรค่าแก่การเก็บไว้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะได้ประโยชน์มากๆเลยก็อยากเชิญชวนนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่คุณผู้ฟังเท่านั้นที่จะขอรับหนังสือแต่คุณยังจะต้องแบ่งปันให้กับหน่วยงานหรือว่าองค์กรหรือว่าจะเป็นห้องสมุดหรือว่าโรงเรียนที่คุณอยากจะแบ่งปันหนังสือเล่มนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่ขอรับหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าจะต้องบอกหน่วยงานแล้วก็แบ่งปันวัตถุประสงค์ที่คุณอยากจะแบ่งหนังสือเนี่ยให้กับชุมชนหน่วยงานนะคะก็ให้แจ้งชื่อหน่วยงานแล้วก็ที่อยู่รวมทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ของคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าผู้ที่ แจ้งมาแล้วก็จะได้รับหนังสือนะคะทางสำนักงานกปร.จะจัดส่งให้ถึงบ้านแล้วก็ถึงหน่วยงานเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากให้เข้าไปลงทะเบียนใน Facebook ของตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปฟังได้ผ่านทาง Facebook ของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาหรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะคะ
ค่ะก็สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะคะหรือว่าจะเข้ามาเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ
ค่ะ อืม
www.rdpb.go.th นะคะก็สามารถดูโครงการอื่นๆที่สำคัญนะคะหรือว่ากิจกรรมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถฟังย้อนหลังของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็ได้หลายทางเลยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ